ที่รักกลับบ้านกันก่อนนะ พอกลับถึงบ้านแล้วผมจะอธิบายให้คุณฟังอย่างละเอียด
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันขยะแขยงคุณ
ที่แท้ท่านประธานเผยเป็นสามีเธอ ท่านประธานเผยนี่ร้ายไม่เบาเลยนะ
นางผู้หญิง แกพูดกับสามีฉันแบบนี้ได้ยังไง อยากตายหรือไง
หุบปากอยากตายก็อย่าลากฉันไปด้วย
เผยซื่อเหนียนคุณมันบ้าไปแล้ว ฉันเป็นเมียคุณนะ
ชี้ เมีย แกยังกล้าเรียกตัวเองว่าเมียอีกเหรอ เมีย ผมกับผู้หญิงคนนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เธอเป็นคนยั่วยวนผมก่อน ในใจผม คุณคือเมียคนเดียวของผม
ที่รัก คุณ ตกลงคุณเป็นใครกันแน่
ฉันบอกพวกเธอไปแล้วว่าแม่ของฉันเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่ง ประธานกรรมการกลุ่มจิ๋วไห่ ลั่ว หนาน
ที่แท้เผยซือเหนียนก็แค่ลูกเขย ลั่วหนานอินต่างหากที่เป็นเศรษฐีตัวจริง
จางหลงกับลูกชายสวยแล้ว แย่งกันแทบตาย สุดท้ายกลับแย่งเงินและตำแหน่งของตัวจริง แถมยังโดนทิ้งอีก
เผยซื่อเหนียน จะไม่ยอมรับความสัมพันธ์กับฉันก็ได้ แต่หาวหาวเป็นลูกชายแท้ๆของคุณนะ คุณทิ้งเขาไม่ได้นะ
พ่อ ไอเด็กเวรแกเรียกอะไรของแก ใครเป็นพ่อแก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่ผมให้เงินพวกคุณ เพราะสงสารเท่านั้นแหละ มาจากไหนก็ไม่รู้ เด็กน่ารักยังกล้าเรียกฉันว่าพ่ออีก
นี่คุณหมายความว่าไง
ไปให้พ้น หนานอิน คุณอย่าเข้าใจผิดนะ นางผู้หญิงบ้าคนนี้ เธอเป็นแค่พวกหลอกลวงลอบมาก ผมแค่ใจอ่อน ถึงได้โดนเธอตามติด ผมไม่รู้จริงๆ ว่าเธอจะตีเสมอ กล้ามาข่มเหงคุณกับโจโจ
เผยซื่อเหนียน คุณมีสำนึกบ้างไหม ที่ผ่านมามันเป็นคุณชัดๆ
แม่
ร่วมมือกับผม ไม่งั้นพวกเราตายแน่ หุบปาก นางผู้หญิงที่ทำลายครอบครัวคนอื่น ผู้หญิง เผยซื่อเหนียนแกมีสิทธิ์อะไรเรียก
แม่
ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนสีหน้าเร็วกว่าพลิกฝ่ามือ ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
เพื่อเอาตัวรอดถึงขนาดไม่ยอมรับลูกตัวเอง น่าขยะแขยง